สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ ทุ่งหนองแปน อ่ะ ตำนานที่มีชีวิตครับ ฮานบั้งไฟแกแด้ <laughs> นี่พี่น้อง หรือ ที่หลายๆคนรู้จักใน นามทุ่งเศรษฐีนะครับผม นี่ครับก็เหลือแต่ ฮานบั้งไฟแล้วพี่น้องนี่อ่า ฮานบั้งไฟ ฮานนี่ครับอ่า เคยใช้งานมาหลายปีพี่น้องนี่ อ่า ท่านแกแดหรือสีมงนะครับผม ได้จุดทำการมาหลายปี เฮ็ดไว้อย่างถาวรพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะ เทปูนอย่างดีครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่ หนองแปนพี่น้องนั่น พื้นที่กว้างขวาง หลายคนรู้จักดีเนาะ พื้นที่ตรงนี้ครับผมนี่ ตอนนี้ก็เป็นที่ว่างเปล่า เป็นที่สาธารณะเนาะ ชาวบ้านก็เอางัวเอาควายมาผูกครับผมผุนพูนผุนครับผุนผูกไว้ผุนครับผุน งัวควาย กำลังกินหญ้าอยู่ นี่ครับ โดยเพิ่นก็เฮ็ดถนน อ้อม นะอ้อมไว้บ่ให้บุกรุกพื้นที่เนาะนั่น อ้อมไปเบิดครับผมนั่น อ่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมฮานบั้งไฟแกแด <laughs> ในทุ่งเศรษฐีนี่นะครับผมนี่ บรรยากาศดีครับในโซน ตำบลหนองอึง นี่เป็น ธงไปทางพุ่นก็เป็นเขื่อนบ้านเปือยครับผม ไปทางพุ่นก็เป็นเขื่อนเป็นเขื่อนบ้านเปือยครับ บางปีที่แล้วเพิ่นก็ไปจุดบั้งไฟอยู่ อ่าภูตากแดด เขื่อนบ้านเปือยเลยพี่น้องนั่นทางพุ่น ทางพุ่นครับผมพุ่น ท้องฟ้าปลอดโปร่ง มีเมฆ จางๆ ข่าวว่าช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงใน อ่าประเทศไทยเนี่ยครับในภาคอีสานนี่แหละบ่มีฝนเลยพี่น้อง ลมพัดวีวี ในนาก็ไม่มีน้ำนี่ แห้งคอรอเลยพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ